ถึงกับเซ็งกันไปตามๆกันเลยนะครับเพราะล่าสุดดันมีเขมรคนหนึ่งได้มีการแชร์ว่าเตรียมพบกับละครไทยเรื่องยิ่งใหญ่ที่อยากจะให้คนเขมรเนี่ยช่วยกันสนับสนุน โอ้ my god ก็กราบสวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะมาพบกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้อย่าลืมกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้าในทุกๆครั้งที่ได้ยินเสียงด้วยนะส่วนใครกดแล้วก็กราบขอบพระคุณมาก และสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาเล่าเรื่องราวของความเอียงว่าของคนเขมรกันอีกแล้วเพราะอย่างที่รู้กันนะครับในตอนนี้คนเขมรพวกเขากำลังรณรงค์ให้แบนทุกสิ่งอย่างที่เป็นของคนไทยซึ่งล่าสุดเนี่ยเห็นบอกว่าดาราคนใดก็ตามที่เล่นปืนฉีดน้ำในช่วงเทศกาลสาดน้ำที่ผ่านมา พวกเขาก็จะแบนเลิกสนับสนุนในทันทีซึ่งก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าไม่มีดาราคนไหนที่ออกมาใช้ปืนฉีดน้ำเล่นกันซากกะคนเพียงแต่ประเด็นก็คือถึงจะไม่มีดาราที่ใช้ปืนฉีดน้ำแต่ได้ข่าวแว่วๆว่าปืนฉีดน้ำเนี่ยที่กัมพูชาเป็นสิ่งที่ขายดีที่สุดในช่วงนั้นนะครับก็คือคนกัมพูชาเองนี่แหละที่ซื้อมาเล่นกันนะครับแล้วก็ทำมาเป็นวงเป็นแบรนด์ปืนฉีดน้ำตัวเองก็ซื้อมาเล่นกันเองแท้ๆหรือแม้กระทั่งมีดาราเขมรคนหนึ่งที่ดันเดินทางมาที่ประเทศไทยแล้วก็โพสต์ลง Facebook ช่ำๆว่าเล่นสงกรานต์ที่ประเทศไทยแล้วมีความสุขมากๆซึ่งดาราคนนี้สุดท้ายพอบินกลับไปที่กัมพูเจียเธอก็รีบทำคลิปขอโทษในทันทีเพราะถ้าหากไม่ทำคลิปขอโทษเนี่ยเห็นบอกว่าเธอจะโดนแบนจากแฟนๆที่ติดตามคอยสนับสนุนเธอมาโดยตลอด ซึ่งหลักๆก็คือในช่วงนี้เนี่ยคนเขมรจะแบนทุกสิ่งอย่างที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทย เพียงแต่ทว่าล่าสุดสงสัยคนกัมพูชาคงจะต้องอกแตกตายกันไปตามๆกันเพราะดันมีเพจเขมรที่ชื่นชอบดาราไทยที่ชื่อว่าน้องวินเมทาวิน ชื่นชอบขนาดที่ว่าทำเพจที่รายงานข่าวสารให้กับน้องวินเมทาวินโดยเฉพาะ ซึ่งก็คือเป็นการอัปเดตข่าวสารของน้องเป็นภาษากัมพูเจียให้กับคนกัมพูชาที่ติดตามน้องนั่นแหละ เข้ามาหาข้อมูลซึ่งล่าสุดนะครับทางเพจที่มีชื่อว่า วินเมทาวิน Cambodia ก็ได้มีการโพสต์ข้อความเอาไว้สั้นๆแต่น่าจะทำให้คนเขมรหลายๆคนถึงกับต้องเจ็บจี๊ดในหัวใจ โดยเพจนี้เขาโพสต์ว่าเตรียมผ้าเช็ดหน้าเอาไว้เช็ดน้ำตาและเตรียมตาบวมกันได้เลยเพราะละครเรื่อง Scarlet Heart ของประเทศไทยเป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่สุดของ GMM TV ใน part ที่ 2 นี้ และน้องวินเมทาวินของเราก็เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้แอดดีใจมากๆเจ้าของเพจที่เป็นคนเขมรเขาก็โพสต์เอาไว้สั้นๆประมาณนี้นะครับซึ่งเอาตรงๆเจ้าของเพจนี้เนี่ยก็ไม่ได้ผิดอะไรเพราะถ้าหากจะชอบดาราไทยแต่คนเขมรส่วนใหญ่ดันเห็นไม่ตรงกันนะครับและทัวร์ก็ลงเพจนี้ในทันที พอได้ลงข้อความนี้เพียงแค่1วันเท่านั้นจากที่ปกติเพจนี้เนี่ยแทบจะล้างเลยนะไม่มีคนเข้ามาสนใจเลยนะครับแล้วก็ไม่มีคนเข้ามาคอมเมนต์อะไรเลยนะ แต่พอโพสต์ข้อความนี้เนี่ยมีคนแห่เข้ามาคอมเมนต์มากถึง400กว่าคอมเมนต์ และหลักๆก็จะมีความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันนั่นก็คือเจ้าของเพจนี้ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยเหรอว่าในตอนนี้กัมพูชาไม่สนับสนุนอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับประเทศไทย แล้วก็มีการเข้ามาต่อว่าต่อขานกันค่อนข้างมาก อย่างไรก็ตามนะครับสำหรับเรื่องนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกไปในสายตาของน้าหัวงอกนะคิดว่าจริงๆเจ้าของเพจเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับที่เขาจะชื่นชอบดาราไทยเพราะมันก็เป็นสิทธิ์ส่วนตัวของเจ้าของเพจเขาคนที่พร้อมจะสนับสนุนละครไทยหรือว่าสินค้าของไทยจริงๆในกัมพูชา ยังมีอีกหลายๆคนนะครับเพราะถ้าหากเราไปดูเกี่ยวกับรายละเอียดปลีกย่อยว่าสินค้าอุปโภคบริโภคหรือว่าละครที่กัมพูชารับเข้ามาดูมากที่สุดก็ยังคงเป็นละครของไทยนะครับส่วนพวกสินค้าก็จะเป็นสินค้าที่นำเข้าจากไทยนี่แหละหากใครที่ไม่รู้ช่องของน้าก็เคยรายงานข่าวเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นไอติมทั่วประเทศของกัมพูชาเนี่ยก็เป็นพี่ไทยแล้วนี่แหละที่ส่งมาขายนะครับหรือว่าจะเป็นพวกเสื้อผ้าอะไรนี่หลักๆก็จะมาจากพ่อค้าแม่ค้าชาวไทยนี่แหละ ส่วนเรื่องละครนะจะบอกว่าละครที่ดังที่สุดในกัมพูชาก่อนหน้านี้ก็คือละครเรื่องบุพเพสันนิวาสของน้องเบลล่านั่นเองที่เขมรเนี่ยถือว่าฮิตฮอตกันมากเลยนะครับและละครเรื่องนี้แหละก็คือต้นกำเนิดที่ทำให้พวกเขาหันมาใส่ชุดไทยกันแทบจะทั้งประเทศและสุดท้ายเนี่ยใส่ไปใส่มาก็ดันกลายเป็นว่าคิดว่าเป็นของตัวเองซะอย่างนั้นแล้วนี่ถ้าหากคนกัมพูชาจะชอบดาราไทยอย่างน้องวินเมธาวินและพร้อมที่จะสนับสนุนมันก็ไม่น่าเป็นอะไรที่แปลกแล้วก็ผิดอะไรนะครับเพียงแต่ในตอนนี้คนจำนวนหนึ่งของเขมรถ้าหากได้ยินอะไรที่เป็นคำว่าไทยพวกเขาก็จะรู้สึกคลั่นโนคลั่นตัวแล้วก็ไม่พอใจขึ้นมาในทันทีแต่ก็ต้องยอมรับว่าหลักๆเนี่ยจะเป็นคนในโลกโซเชียลมีเดียเสียมากกว่านะทีนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาส่องความคิดเห็นบางส่วนของคนเขมรกันหน่อยดีกว่า ว่าหลังจากที่มีการแชร์จากเจ้าของเพจว่าอยากจะให้ดูละครเรื่อง Scarlet Heart ที่มาจากประเทศไทยคนเขมรพวกเขามีความคิดเห็นอย่างไงกันบ้างคอมเมนต์แรกเขาบอกว่าเรื่องของประเทศไทยไม่ว่าคุณจะต้องการดูมากแค่ไหนกรุณาเงียบเอาไว้ได้โปรดปลูกฝังเซลล์ชาตินิยมในตัวคุณคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมต้องรักพวกเสียมพวกเขาไม่ได้เลี้ยงข้าวเราพวกเขาไม่ได้ให้เงินเราแถมยังดูถูกเราทำไมถึงต้องมีคนกัมพูชาที่เป็นแบบนี้ทำไมถึงต้องคอยสนับสนุนของของพวกคนไทยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคุณรับเงินจากพวกเสียมมาเท่าไหร่ทำไมถึงพยายามทำให้คนเขมรต้องดูหนังของพวกเขาด้วยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสิ่งแรกถ้าเราอยากจะเอาชนะคนไทยเราจะต้องปลูกฝังจิตวิญญาณของชาติให้กับเด็กเขมรทุกๆคนคนไทยทำละครของเขาได้คนเขมรก็ทำได้เราควรเรียนรู้ว่าพวกเขาทำได้อย่างไรมันไม่ใช่ว่าคนเขมรจะทำแบบพวกเขาไม่ได้แต่ในตอนนี้คนของเราพึ่งพาพวกเขามากจนเกินไปคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามีเรื่องให้คนไทยดูถูกเขมรอีกแล้วคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าได้โปรดลบโพสต์นี้เถอะถ้าคนไทยเห็นพวกเขาจะต้องหัวเราะแน่นอนคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ารับเงินจากพวกเสียมาเท่าไหร่ล่ะเจ้าของเพจนี้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามีหลายๆคอมเมนต์เกี่ยวกับความรักชาติแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องละครบอกหน่อยอยากจะรู้ไม่ใช่ว่าพวกคุณเองนั่นแหละเหรอที่ก็สนับสนุนละครไทยมาโดยตลอดคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่มันเพจละครแต่ทำไมพวกคนรักชาติเข้ามาเยอะจังคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าละครไทยดีมีคุณภาพจำได้ว่าเคยดูเรื่อง F4 ชอบมากๆน้องวินกับน้องไบรท์คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพวกเราควรที่จะช่วยการรายงานเพจนี้แอดมินเพจนี้ไม่รู้เลยว่าตอนนี้ไทยกับกัมพูชากำลังมีอะไรกันเกิดขึ้นคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมแอดมินต้องช่วยโปรโมทให้กับพวกเขาพวกเขาเคยให้ข้าวคุณกินไหม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามีความสุขแต่ไม่มีจิตสำนึกคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่ว่าใครจะคอมเมนต์ว่าแอดมินฉันยังคงสนับสนุนเธอคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าโดนคนไทยดูถูกทุกวันยังไปโปรโมทละครให้กับพวกเขาอีกเฮ้อคนเขมรคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคนเขมรด้วยกันเองนี่แหละที่ดูถูกเขมรคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอยากรู้เหมือนกันว่าในประเทศไทยมีเพจที่สนับสนุนดาราเขมรแบบนี้ไหม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพยายามจังนะได้มาเท่าไหร่ล่ะพยายามที่จะโปรโมทหนังให้กับพวกเสียมถ้ารักมากทำไมไม่เปลี่ยนสัญชาติไปอยู่กับพวกเขาซะเลยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสนับสนุนดาราไทยแล้วมีประโยชน์ตรงไหนหันมาสนับสนุนดาราเขมรดีกว่าคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพวกไม่รักชาติไม่รู้หรอว่าคนเขมรกำลังมีปัญหาอะไรโพสต์อะไรไม่สนประเทศชาติเลย หลักๆก็คอมเมนต์ของคนเขมรกันไปฟังประมาณนี้กันละกันนะครับนะก็ยกตัวอย่างเฉพาะคอมเมนต์ที่มันเป็นคอมเมนต์บางส่วนเอามาอ่านให้กับทุกๆคนฟังนะอยากจะบอกว่าจริงๆเนี่ยมีคอมเมนต์หลายต่อหลายอย่างคอมเมนต์ที่ออกมาให้กำลังใจเจ้าของเพจนะครับ คือถ้าหากจะให้นาวิเคราะห์เนี่ยนะรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนกับการแบ่งเป็น2ฝั่งของคนเขมรยุคเก่ากับยุคใหม่นะคือคนยุคใหม่เนี่ยก็คือคนที่ต้องการจะรับวัฒนธรรมใหม่ๆเข้ามานะครับซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วก็ไม่ใช่เรื่องผิดเพราะโลกเนี่ยมันหมุนไปทุกวันการที่เราจะรับวัฒนธรรมใหม่ๆเข้ามามันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะผิดอะไรมากมายซึ่งประเทศไทยก็เคยผ่านเรื่องแบบนี้มาแล้วส่วนคนเขมรยุคเก่าๆก็ยังคงคิดว่าการทำแบบนี้เนี่ยมันเป็นการกระทำที่ผิดเพราะดันไปสนับสนุนดาราไทยซึ่งอย่างที่รู้กัน ในตอนนี้คนกัมพูชายุคเก่าๆก็เข้าใจว่าคนไทยเนี่ยจ้องที่จะไปเอาวัฒนธรรมของพวกเขา แต่ถ้าหากพวกเขาท่องโลกอินเทอร์เน็ตเร็วกว่านี้สัก10 ปีนะครับพวกเขาก็น่าจะทราบได้ว่าประเทศไทยเนี่ยมีวัฒนธรรมหลายต่อหลายอย่างที่มีมานานมากๆแล้วนะครับก่อนพวกเขาแน่นอนแต่พวกเขาเนี่ยก็ดันไปปิดหูปิดตาของตัวเองแล้วก็เชื่อในสิ่งที่มันมีแกะสลักเอาไว้อยู่ในบนกำแพงวัดอังกอร์ก็เลยทำให้พวกเขาคิดว่าพวกเขาเป็นต้นกำเนิดของอารยธรรมทุกสิ่งอย่างซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไปนะครับ หลักๆก็จะมีเนื้อหาสาระประมาณนี้สำหรับในคลิปนี้ แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างยังไงก็ฝากคอมเมนต์แบบสุภาพชนกันหน่อยนะจ๊ะและสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของน้าหัวงอกแล้วขอลากันเลยกันละกันสวัสดีและสวีดัสครับ